สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
แต้ว ณฐพรขึ้นแท่นสะใภ้ใหญ่พรประภารอดูซีนเศรษฐีคุกเข่าขอแต่งงาน ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีดีกรีความหวานไม่แพ้กับคู่อื่นๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์กับนักธุรกิจหนุ่มหล่อไฮโซนายประไนพรประภาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาโพสต์ภาพความรักหวานฉ่ำท่ามกลางพระอาทิตย์ตกดินขอบคุณความรักสามปีพร้อมกับรอฉลองในปีต่อๆไปแล้วนั้นล่าสุดสาวแต้วได้ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์ควงคู่บินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงประเทศอังกฤษปักหมุดเช็คอินที่อาร์เซนอลสเตเดียมสนามแข่งขันกีฬาในลอนดอนเพื่อเชียร์ทีมฟุตบอลในดวงใจอย่างอาร์เซนอลทำเอาแฟนๆต่างลุ้นว่าทริปนี้จะมีซีนคุกเข่าสวมแหวนกันหรือเปล่านะโดยสาวแต้วเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ถามว่าหวานขนาดนี้จะมีข่าวดีไหมเจ้าตัวตอบว่าเราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องเฝ้ารอเราก็สวยทุกวันเราเป็นผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวยค่ะเราต้องดูแลตัวเองทั้งเรื่องการกินการดูแลตัวเองแต่งหน้าทำผมเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าถึงเวลามันเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราพร้อมค่ะถามว่าเราพร้อมไหมวันต่อวันค่ะเรารู้ว่ามันแค่โมเมนต์เดียวถ้าเรายังมีชีวิตอยู่มันยังมีอีกยาวเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นต้องเป็นคนที่ใช่ต้องอะไรแบบนี้มากกว่าเรื่องหน้าผมเป็นเรื่องรองมากถามว่าคนนี้ใช่ไหมก็วันต่อวันค่ะถามว่ามีภาพในหัวไหมเจ้าตัวกล่าวว่ามีหมดแล้วค่ะพร้อมหัวเราะเพราะเราผ่านการถ่ายโน่นนี่นั่นเราก็คิดเล่นๆพอถึงเวลาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะถามว่าเราเตรียมตกใจสวยๆไหมก็มโนกันไปเองหมดเลยถามว่าถ้าจะแต่งมีวางไว้ในหัวหมดแล้วเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ไม่พูดไปเรื่อยมันก็มีโน่นนี่นั่นเยอะถึงเวลามันอาจจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ความไม่แน่นอนค่ะชีวิตวันต่อวันค่ะ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline
ขอบคุณครับ